ในที่สุดก็มีเข้ามาสักทีนะครับปาเจโร่ราคาถูกนะครับที่สำคัญเป็นเครื่องดีเซลด้วยใครหาอยู่ชมคลิปนี้ให้จบนะครับเดี๋ยวไปดูรอบคันกันก่อนราคาว่ากันท้ายคลิปเห็นไหมครับ อุปกรณ์เดิมบันไดบันไดข้างมีครบครับแม็กเมิกเดิมหมดเห็นไหมอ่าดูคัสซีหน่อยคัสซีเป็นไงบ้างเห็นไหมครับดำสนิทไม่มีสนิมแน่นอนครับใสๆเลย อ่าท้ายเห็นไหมครับ เห็นไหมท้ายเดิมสนิทนะครับแบบนี้ อ่าดูรอบคันครับ ฝั่งนี้แม็กเมิกบันไดอยู่ครบหมดครับ อ่าเสียงบางๆเลยเห็นไหม อ่าเห็นไหมครับ ดู อ่าดูชัสซีเห็นไหมครับฝั่งนี้ สวยครับชัสซีไม่มีสนิมแน่นอนกระจังหน้าเป็นไง นะกระจังหน้าสวยๆเลยนะครับคันนี้ อ่าเสียงอ่าฝากระโปรงเห็นไหมครับบางๆนะเห็นไหมครับ รถถือว่าสวยเลยนะครับคันนี้ผมบอกเลยนะไฟตัดมงตัดหมอกมีหมดอ่ะดูภายในบ้าง ภายในสวยมากๆครับคันนี้ เห็นไหมเกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับเบาะหนังเดิมจากโรงงานเลยนะเบาะเดิมนะครับคอนโซลกลางเกียร์เครื่อง แอร์เย็นปกติครับพรมเพิ่มสะอาดไม่ต้องห่วงเลยนะครับรถสวยมากๆ เห็นไหม แผงประตูเห็นไหมครับดูเบาะ แถวสองนะครับเบาะก็สวยไม่มีขาดนะครับเบาะเห็นไหม ภายในถือว่าสวยนะครับคันนี้ อ่ามาดูข้างหลังบ้าง ดูต้องดูให้ครบนะครับข้างหลังนะครับเป็นเป็นเจ็ดที่นั่งนะครับสังเกตนะแล้วปาเจโร่เนี่ยมันดีนะครับตอนมันพับเบาะเนี่ยเหมือนรถกระบะเลยนะครับมันสามารถพับเรียบแบบนี้ได้เลยเห็นไหมครับ เห็นไหม มันกดลงไปได้เลยนะครับอันนี้เราจะบรรทุกอะไรก็สบายเลยแอร์ด้านหลังก็มีนะครับอยู่ขวามือตรงนั้นนะ นั่งได้เยอะครับเป็นรถครอบครัวครับอ่ามาดูโครงสร้างบ้างโครงสร้างเม็ดอาร์คอยู่ไหมนะครับ เห็นไหมเม็ดอาร์คจุดนี้อยู่ครบซอกต่างๆพยายามดูที่ผมชี้นะครับ อยู่ครบหมดครับไม่ต้องห่วงไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับดูก็ต้องดูทุกบานนะครับประตูเห็นไหม เม็ดอาร์คคมๆนะครับเม็ดอาร์คเดิมสวยเลยซอกต่างๆมีสนิมไหมไม่มีนะครับ เห็นไหมผมพยายามให้ดูทุกซอกทุกมุมนะครับ อ่าดูฝั่งนี้ด้วย ฝั่งคนขับนะครับเห็นไหมเม็ดอาร์คอยู่ครบ ซอกไม่มีสนิมสติ๊กเกอร์ต่างๆเดิมจากโรงงานอยู่ครบครับมีสติ๊กเกอร์นี่แปลว่ามันไม่ทำสีนะครับต้องดูดีๆนะ ที่ผมต้องให้ดูสติ๊กเกอร์นะครับ อ่าดูฝั่งนี้บ้างอ่าเห็นไหมครับมันดึงยากเห็นไหม เม็ดอาร์คอยู่ครบครับทั้งสี่ด้านไม่ต้องห่วงเลยรถถือว่าสวยมากๆนะครับคันนี้ได้เดิมอ่ะผมบอกเลยนะ ใครมานี่ไม่ผิดหวังแน่นอนครับต่อไปเรามาดูห้องเครื่องบ้างดูรอบคันแล้วก็ต้องดูห้องเครื่องสำคัญครับเปิดห้องเครื่องมาดูคันหน้าก่อนเลยครับเห็นไหมเม็ดอาร์คจุดนี้คันหน้าก็ต้องมีนะครับถ้าเม็ดอาร์คตรงนี้หายแปลว่ารถโดนหน้ามานะครับเขาโป๊ทับเบรกเป็นเบรก เอ บี เอส เห็นไหมครับตัวถังสวยเลย เห็นไหมครับดูที่ผมชี้นะตัวถงตัวถังถือว่าสวยมากนะครับคานข้างน็อตฝากระโปรงไม่มีขันนะครับ เห็นไหม อ่าดูเม็ดอาร์คจุดนี้ก็อยู่อยู่ครบหมดนะครับ อ่าเรามาดูเครื่องยนต์บ้างนะครับ เครื่องยนต์คันนี้เป็นเครื่อง Common Rail สองจุดห้า ดีเซลนะครับ เห็นไหมเป็นเครื่อง สองพันห้าร้อย ประหยัดน้ำมันแน่นอนนะครับ แบตใหม่ สตาร์ทติดชึ่งเลยครับไม่ต้องห่วง เห็นไหมดูเข้าไปลึกๆนะครับ เห็นไหมเครื่องแห้งสนิทนะครับ เครื่องถือว่าสะอาดมากนะครับ เครื่องสวยจริงๆคันนี้อ่ามาดูตรงฝาสูบเห็นไหมจุดนี้เห็นไหมครับสะอาดมากๆ ผมบอกเลยครับรถสวยเลยอ่าเรามาฟังรายละเอียดรถคันนี้กันอีกทีนะครับ รถคันนี้เป็น Mitsubishi ปาเจโร่นะครับ เครื่อง สองจุดห้า Common Rail นะครับ เป็นดีเซลนะ ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ ใครสนใจคันนี้ขายอยู่แค่ สองแสนห้าหมื่นแปดพัน เท่านั้น สนใจโทรมาได้เลยนะครับ ที่ ศูนย์ แปด เก้า สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง เต็นท์เป้รถสวยตั้งอยู่ที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี